ได้ไหมล่ะกลางที่ได้ไหม
มาละพี่น้อง
ไม่คิดจะไปทำแบบนั้นเพราะว่า
มาแล้ว
เขาไม่ได้ใช่แฟนเราค่ะ วันไหนที่เขาเป็นแฟนเราเราก็จะไปทำให้เขาอยู่ค่ะ
เลยหนาวบ่
มึงแล้ว
เลยหนาวบ่เพิ่นว่าหนาวบ่หนาวปอมแปมก็บ่อยากอาบน้ำปานใด
มาแล้ว คนนะ
สวัสดีครับ
เรื่องอาบน้ำมันเป็นเรื่อง
นั่งไปซ่อมรถประสันว่า
โอ้มาแต่สาร
รถนั่งฮักกะเหลียววัง
เรื่องอาบน้ำต่อให้
เที่ยง
สีนี่ได้บ่มันจังสิเป็นแบบ
อัน
นั่งก็เลยฮักกะมา
คือจังอยู่งัว
นั่งอีก
ต่อให้บ่หนาวก็บ่อาบค่ะ
ปอมแปม
สีนี่ก่อนจังสิคือแบบว่าอยู่แคมปิ้งสวัสดีครับ
อุ๊ยอุ๊ยมันมีวันที่เราจะไปแคมปิ้งด้วยนะไป
น่า
อือฮึ
เราไปแคมปิ้งไหม
แคมปิ้งที่ไหน
เอา
ก็มืออื่นนี่แหล้ว
ที่เดิมเราอ่ะ
ก็มืออื่นนี่แหล้ว
ใกล้บ้านแฮะเว้ยบ่ได้
มื้อยังไงเต้นเพราะยังได้สั่งมาใหม่บ่ทันได้ได้อยู่
เอา ก็นอนในรถแหม
ไปล่ะ พี่น้องเขามาเด้อ
พัดหนาคือเหลืองดีแท้บ้านโลกตับเอารถ
เอา
เออ
สั่งแคมปิ้งมาเลย
เมื่อวานแต่จักโมงคือเห็นไปถ่ายรูปหน้าเวทีของเวที
เอา
สวัสดีครับ
เขากับมาตรฐานเนาะเขาบ่แม่นว่าสิไปขี้
โอ้ยสิมาเปิดแฟลชใส่หมู่เขาบ่
เล่นขี้หัวอยู่หั่นเอาก็จะงามตัว เห็นบ่เห็นติบ่เห็นหน้า
ของหน้าไล่ทักทายอยู่
เต็งก้อยครับเต็งที่ก้อยครับ
อัน
โอ
มาฮอดตะกอนหมู่พุ่นล่ะแต่
้ ขอบคุณครับผม
บ่ทันได้มีผู้ใดมาพุ่นล่ะ
รถเบนซ์เฮาอันข้ามสามสองเทียแล้ว
นั่นมาหอดแถส่งปีกลางแล้วบ่ได้สิมาหอดเอา
เป็นจั่งใดรถมันเป็นจั่งใด
ถ่ายคือเก่า
สิมาฮอดแล้ว
อาการน่ะ
บ่แล้วเด้อ
อีกจักหน่อยเขานำดากมาอยู่
บ่รถป๋อมแป๋มน่ะแหมที่ว่าเอาไปซ่อมมันเป็นจั่งใด
มันน่าจะเป็นเพราะว่าอายุการใช้งานมัน
เฒ่าติ
ถึงเวลาแล้วนะแหม
ถึงเวลาซ่อมติ
อัน
แต่งหน้าอยู่เอาลาว่าต้องแต่งหลายดอกบ่แต่งก็งาม
บอกไปเอียงฟังแหน่
โอ้
ห่วย
กำลังไป
ท่อไอเสียมัน
ก็หลาย
ขึ้นฮอดแล้วเด้เพราะว่านั่งเต้นข้างกัน
ยื่น มันบ่แล้วบัดนี้นี่อันยาง
แบบ
ยางรัดมัน
ไปนั่งเยอะเต้น
รัดมัน
ขาด
อ๋อยางรัดมันขาวก็เลยสั่น
ขาด อันนี้คือหนึ่งนี่บัด
อืม
สวัสดีแม่ลุงครับ
จำเลยบ่ตอนไปเคลมประกันอ่ะเขาลืมใส่ยางร่องอันร่องอัน
เออ แท่นเครื่องบ่
ร่องอันอิหยังก็
ลองโซก
ร่องโช้คหม้อง
ยางรองหัวโชคเบ้าโชคน่ะ
แม่น
เอา
มันเลยเลี้ยวเป็นกึกๆบัดนี้ก็เลยไปเฮ็ด
อ๋อ
ถ่ายเด้ถ่านะ
สามบัดนี้
อืม
ยามเฮาอันเบรกมันดังเอียดไป
มาก
เออ
เจียจานเบรกอีก
สวัสดีครับ
เขาไปเจียรอบนั่นน่ะไปเปลี่ยนผ้าเบรกมันบ่เขาเลยเจียให้อยู่ศรีสะเกษ
เออ
มันเลยฮ้อง
เออ
มันบ่เนียน
เลยบัดนี้
รอครับ
อ๋อมันเป็นขรุขระ
บัดนี้ เจ๊ก็เลยจบเลยขี่ไปเอ้าแอร์ก็ได้ยินเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ด
รอแต่รถบ้านแต่แต่ว่าถึงเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งแต่เพิ่นเอาล่าง
เสียงไฟช็อต
แอร์ไฟช็อตไปเปลี่ยนแอร์อีก
เอาล่างมาใส่
เพราะว่ามันครบขวบแล้วมันนั่น
บัดนี้พ่อ
หลาย
หลาย
เสียสิมาใส่อันโช้คปึ๊บเอ้า
ปีแล้ว
น้ำมันอันน้ำมันจระบีคือหยดหลายแต่ว่า
บ้านยุงก็ใส่บ้านยุงยกมือแน่
ขึ้นไอเด้
ยางค่อยไม่ขาด
โอ้ยฟังลำ
โอ้
เต้นอยู่ดีกว่าแล้ว
บัดนี้ก็เลยยาวเลยจนว่าค่ำ
เกือบ 20,000
3 มื้อ
มาก ไม่ยังเลือด
โอ้โฮ
ซ่อมมานี่
3 มื้ออ้าย
ครับตอน
ก็แสดงว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยล่ะหว่างมื้อสองมื้อว่างหั้นก็คือ
แม่น
บ่ได้ฮ้องไปถ่ายคลิปบ่มีรถ
ซ่อมแล่นซ่อมรถ
มาแล้ว
เออ
พยาการใช้อยู่ก็ได้ขี่รถไปนำพยาการใช้
ดีนะที่มันแล้วไวแบบว่าคันแม่นนั้นต้องรอสั่งของแม่นบ่
สวัสดีไอ้พงมักม่วนครับผม
ก็เลยบอกอู้อันบอกให้เจ้าเร็วๆ
ที่ดำไป
เอาเข้าศูนย์อยู่นั่นบ่
เออ
เอาไปซ่อมไสบัดนี้
ถ้าไปศูนย์ก็บ่ต่ำกว่า30,000
เอาไปเข้าร้านปกตินี่บ่
ไปคือไปถามอาการเขาเจ้าแหม
อ๋อ
แบบว่า
ถามสามร้านใส่กันไหม
ถามแล้วประเมินแล้วก็สรุปแล้วคือเขาว่าเขาเจ้าเว้าตรงกันจั่งซี้นะเว้าตรงกันก็เลยว่าคันไปศูนย์น่ะบ่ต่ำกว่า3-4
อืม
หมื่น
ครับ
ก็เลยให้เพิ่นหาอะไหล่เชียงกงแหม
บ่
อืมหาอะไรเทียบ
อะไรเชียงกงมีอันเดียวนอกนั้นไม่เหมือน
เออ อันเดียวอันออกซิเจนเซนเซอร์
แล้วตอนนี้อาการรถเป็นจั่งใดครับ
เศร้าแล้ว
ปกติเบิดเลย
แม่น
อ่า
ขี้ดีเลย
ขี่ดีเลย เสียเงินเนาะบ่ขี่ดีเลยเสียเงินเนาะ
บ่ คันบ่สิได้ออก
โอ้ตายซื่อ
เกือบช็อกซินิมาวะ
เฮ็ดนั่นล่ะ
ๆป๋อมแป๋ม
สามมือว่าหันลองแฟม
ไปตีตุนสัตว์
หัวใจสิวายตาย ไปกรุงเทพก็ว่าซั่นอันจดออกซิเจนเซนเซอร์ใหม่แหม
เกิดช็อกซี่มา มันร้อนแหม อีกอย่างหนึ่ง
มัน
รถเรานั่นแต่ก่อนนั่นเราเคยจอดนอนสตาร์ทเปิดแอร์ถิ้มไว้จอด โดยที่รถมันบ่ได้แล่น มันมีระบายความร้อนอย่างเดียวก็แค่พัดลมมันหมุนทางหน้า
ไอ้หูว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นหยังคือใหม่
เป็นหยังอะ
ตอนส้นแมันบ่ มันบ่เข้มให้มันงอจังซี่เลยสมมุติมันตรงสิมันงออยู่สิ
หมายถึงหยังนี่
คือออกซิเจนเซนเซอร์
ออกซิเจนเซนเซอร์
อ๋อ
มันเป็นมาตั้งแต่ตอนชนเลย
เขาบ่ได้เฮ็ดให้
เขาบ่เปลี่ยนให้ถ้าเปลี่ยนก็ประมาณ8,000
ก็คือบ่เปลี่ยนให้รถเนาะ
8,000 กว่าบาท เขาก็เลยบ่เปลี่ยน
วันนี้ที่แรกบ่รู้ช่างอะล่ะเขามาสังเกตเนาะช่างเนาะ เขาเลยถามว่าเอ้ามันคืองอเขาว่าจั่งซี้ ตอนแรกบ่รู้ว่าเป็นเพราะอันนี้แต่ว่า เขาจะมีโปรแกรมเหมือนศูนย์น่ะเขาเสียบไปแล้วมันสิขึ้นรหัสแม่นบ่
ครับ
รหัสว่าอันไหนมันมีปัญหา มันขึ้นอันออกซิเจนเซนเซอร์เขาก็เลยไปเบิ่ง ร้านแรกร้านที่สองเขาเจ้าก็เลยจอบเบิ่งอีกเขาเจ้าว่าที่แรกน่ะมันไปขึ้นจุดนั้นล่ะแต่ว่าเขาประเมินมาว่ามันเป็นญ้อนอัน อิหยังดอกเขม่าตันเขม่าอิหยังก็พี่เล่
เขาเมาตัน
เขาไม่เขามาซอยเสียมันตัด
อืมมันตัน
แต่ที่เนี่ยช่างอั่นเขาเจ้าอั่นที่เป็น Vios โดยตรงอะเขาเจ้าบอกว่ามันบ่เป็นไปบ่ได้เพราะว่ารุ่นเนี่ยมันใหม่แรง
อืม
มันบ่น่าสิเป็นจั่งซั้นเขาเจ้าว่า ก็เลยไปอั่น
แต่แนวเป็นเนาะป๋อมแป๋ม
สังเกตก็เลยเห็นออกซิเจนเซนเซอร์มันงอ มันงอไปข้างในเลยแหมปกติมันตั้งตรงสิมันงอเข้าไปจั่งซี้ก็เลยว่าเอ้ารถถูกชนมาบ่
อืม ออกซิเจนเซนเซอร์นี่มันเกี่ยวกับหยัง กับระบบหยัง
มันเตือนอะไรนะพี่เล
ถ้อยเสีย
ท่อไอเสียมันสิขึ้น เครื่องอะ
ขึ้นไฟเลยแม่นบ่ขึ้นไฟโชว์แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ไม่ชั่ว
แล้วก็บ่หายที่แรกนั่นบ่หายเฮ็ดจั่งใดก็บ่หายก็ขึ้นโชว์อยู่จั่งซั้นล่ะติ
แม่น
แม่นที่ได้ถามเจ้าเลยไหมเอ้าไอ้นี่มันคือ
ขี่ไประแวงไปแม่นบ่ อ๋อ
ถอดออกมาใหม่
อืม
แหลปื้อปื้อเลย
บัดนี้คือเปลี่ยนยกชุดตัวนั้นเลย เปลี่ยนใหม่เป็นเชียงกงบ่
มันเป็นอั่น
เออ เรียบร้อยแล้วบัดทีนี้
ผู้ใดล่ะเนาะ
ผู้ใดเครื่องเป็นหยัง
นั่นล่ะเปลี่ยนแล้วก็คือเซาเซาเลย
โอเคแล้ว
แม่นชอปเปอร์อยู่กับลุงฮอตก่อนนะลูกมามีพาไป
ตอนนี้ก็เอ้า ขับขี่ปลอดภัย
สาธุ
ป๋อมแป๋ม
อย่าได้เสียเงินให้เขาเบิดแล้ว
ครับกว่าสิมาฮอด ต้องได้เสียเงินก่อน โอ้พู้นน่ะพระเอกเจ๋งเป้งน้องเจ๋งเป้งเนาะศิลปินเราตอนนี้ก็มาฮอดหลายผู้หลายคนแล้วครับพี่น้องครับ มาฮอดหลายผู้หลายคนแล้ว แทบๆเกือบๆจะหมดทุกคนแล้วนะครับเนาะจั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับมื้อแลงเราพ้อกันอยู่ที่อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่พี่คำแคนนั่งไลฟ์สด
น่ารักสวัสดีครับ
สมพ่อแม่นเลาอั่น สมพ่อแม่นเลาติดไฟติดหยังแล้วแหมไม่ตีให้
ครับ นั่น นั่นยังนั่นยังเร็วๆมา
พู้นน่ะ
เออแล้วได้ดี
เหลือตั้งแต่รถบัสเด้อพี่น้องมาท่านในฮอดนะครับผม นี่แม่ติ๋มก็มาแล้วแม่ติ๋มก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้วศิลปินหลายผู้หลายคนเนาะพระเอกหน่อยนางเอกหน่อยเขา ฝากพี่น้องติดตามสู้ผู้คนครับระบบแสงสีเสียงพร้อมนะครับ เวลาทำการแสดงกะจะเป็น 3 ทุ่ม โดยประมาณนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับพี่น้องทางจังหวัดเลยนะครับผู้ใดอยากมาเมืองมาม่วนมาซื่นนำกันกะ เชิญนะครับผม เชิญมาม่วนมาซื่นด้วยกันเนาะ โอ้ อย่าโอ้เต้นหมอลำอยู่นี่ เต้นหมอลำอยู่นี่รถพระมาแล้วรถพระมาแล้ว พี่มาเดี่ยวมาก็มาแล้วนะครับผู้จัดการมาเดี่ยว ก็มาถึงแล้ว ผู้จัดการนาโนก็มาถึงแล้ว ปาดโถ โอ้ ปาดโถมือน
คุณนายยูทูบเบอร์
โอ้ ไม่หอดหลังคากันหมอกบัดนี้
นั่นก่อนก็ได้คันสิเปิดไฟ
มาเฮ็ดคักเก็ดเนี่ยแต่พี่น้อง ปาดโถ
แล้วสิบอก
โอ้ยสิได้ซื้อใส่ตัวเฮ็ดจังได๋เห็นเขาเจ้ามี3 คูณ 3ตัวนี้แหม
ของเขามันงานละเอียดอยู่แล้วของเขา
<laughs> ของมันงานละเอียด ไหนคนนี้
ของงานละเอียดอยู่แล้ว
แน่นอนเลยแหละครับพี่น้องครับเนี่ย ไม่ต้องมีเต็นท์ใหญ่สำหรับรถพระ โอ้โห มาฐานเลยมาฐานเลยพี่น้อง
เจ้าภาพสิมาเหลียวเห็นก่อนเร็วๆคนนี้บ่จ่ายเงิน
<laughs> เอาไปแต่งหน้าติ
เร็ว
เอาไปแต่งหน้าติเจ้าภาพโอ้รถบัสมาแล้ว รถบัสมาถึงแล้วโอ้ยพี่น้องครับ รถบัสเข้ามาหอดแล้ว อ่ะพี่น้องฝากติดตามนะครับทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับฝากติดตามศิลปิน ทุกคนทุกคนแล้วกันครับ
เสียงเขาบอกเขาไม่ไปเขา
เอาว่ากันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ